แฟนเรือใบสีฟ้ายิ้มออก ล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับข่าวดี2เด้ง เมื่อโรดรี้และเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วเรียบร้อย ทั้งสองแข้งสำคัญของเป๊ป กวาร์ดิโอลา มีลุ้นคัมแบ็กช่วยทีมในช่วงปลายซีซั่นนี้และอาจฟิตทันศึกใหญ่สโมสรโลกที่จะเตะกันในเดือนมิถุนายน แม้จะกลับมาซ้อมแล้วแต่โรดรี้ยังมีแนวโน้มจะถูกพักยาวต่อไปจนจบซีซั่นเพื่อเก็บความฟิตให้ทันเกมชิงแชมป์สโมสรโลก นัดเปิดสนามกับวีแดดจากโมร็อกโกวันที่ 18 มิถุนายน ซึ่งซิตี้ยังอยู่กลุ่มเดียวกับอันไอจาก UAE และยูเวนตุสอีกด้วย ในรายของฮาแลนด์ที่เจ็บข้อเท้าจากเกม FA คัพช่วงปลายเดือนก่อน มีโอกาสสูงที่จะคืนสนามทันทีหากความฟิตถึง อย่างไรก็ตามซิตี้ยังต้องรอเช็คความฟิตของสองกองหลังอย่างนาธานอาเก้และจอห์นสโตนที่ยังไม่สมบูรณ์ โรดรี้ถือเป็นตัวแปรสำคัญของทีมอย่างแท้จริง เพราะในพรีเมียร์ลีกหากเขาลงสนามแมนซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงถึง 74.1% แต่ถ้าไม่มีเขาทีมชนะได้เพียง 54% เท่านั้น แมนซิตี้ได้ขุมกำลังหลักกลับมาในช่วงเวลาสำคัญ งานนี้แฟนเรือใบมีลุ้นทั้งแชมป์บอลถ้วยและแชมป์สโมสรโลก แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ